สวัสดีครับ พบกับ chang nong ช่างบ้านนอกอีกเช่นเคยนะครับทำไมต้องใช้ชื่อว่าช่างบ้านนอกนะครับทำไมไม่เป็นช่างในเมือง ก็อยู่ขอนแก่นก็อยู่บ้านนอกนะครับห่างจาก ตัวจังหวัดก็อยู่ประมาณแปด เจ็ด แปดกิโลนะครับอยู่นอกนอกเมือง ก็เลยว่าเป็นช่างบ้านนอก อีกทั้งก็ไม่ได้เรียนจบอะไรมานะครับออกตัวไว้ก่อนไม่ได้เรียนจบอิเล็กทรอนิกส์จบอะไรมาครับ ไปจบด้านอื่นนะครับจบด้านอื่น ก็อาศัย ครูพักลักจำบ้าง ไปถามช่างซ่อมทีวีบ้างช่างซ่อมวิทยุบ้างอะไรก็ตามนั้นแหละครับ ได้มาก็มาลื้อของพ่อของแม่ลื้อนู่นลื้อนี่ลื้อของเล่นลื้ออะไรตั้งแต่เด็กๆนะครับชอบมาตั้งแต่เด็กๆก็ อยากจะถ่ายทอดความรู้นะครับให้ คนทั่วไปนะครับท่านทั่วไปที่สนใจการทำอินเวอร์เตอร์ประกอบอินเวอร์เตอร์หรือว่าการซ่อมพื้นฐานของการทำอินเวอร์เตอร์ต่างๆนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องต้นแบบนะครับเครื่องต้นแบบ ที่ตัวนี้จะเป็น modify แบบ modify sine wave นะครับแต่ในตัวนี้เนี่ย จะเปลี่ยน ความถี่การผลิตความถี่ออกเป็น sine wave นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูใน scope จิ๋วๆตัวนี้กันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเครื่องต้นแบบนะครับ ก็จะประกอบด้วยหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงแบบ center tap นะครับ คำว่า center tap ก็คือว่าจะมีสามสายนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับจะมีสามสายหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วแล้วก็ออกนะครับ อ่าตัวนี้ออกนะครับออก ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่ง สอง สามนะครับ center tap แบบ อ่าสามสายเข้ามานะครับก็จะใช้ MOSFET แค่สองตัวนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่จะแล้วแต่จะ tap ออกนะครับ tap ออกจะเป็น อ่าสองร้อยยี่สิบจะเป็น ร้อยสิบหรือจะเป็นสิบสองโวลต์หรือจะเป็นอะไรก็ได้อะไปชาร์จแบตอีกทีนะครับตัวนี้ก็แล้วแต่สั่งก็พันนะครับก็จะใช้ MOSFET แบบ N channel อยู่สองตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบบ half wave นะครับที่จะใช้ pure sine นะครับก็จะมี MOSFET อยู่สี่ตัวนะครับ แล้วก็ใช้หม้อแปลงแบบสองขดนะครับก็ออกสองร้อยยี่สิบ เดี๋ยวรายละเอียดเราค่อยมาคุยกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูเครื่องต้นแบบนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลักใหญ่ๆก็คือตัว ไมโครโปรเซสเซอร์ตัวนี้นะครับก็จะใช้ Arduino นะครับก็ใช้ Arduino หรือ ATmega สามสองแปดนะครับ เป็นบอร์ด บอร์ดที่เขามีจำหน่ายนะครับทั่วไปนะครับก็จะเราจะเขียน ซอฟต์แวร์ลงไปในนี้นะครับแล้วให้สัญญาณออกมานะครับ ให้สัญญาณออกมามาขับ MOSFET นะครับ MOSFET ก็จะอยู่ตรงนี้อันนี้ก็คีบไว้มองไม่เห็น ต่อไปเราก็จะมาใช้ตัวนี้ครับ ไอ ซี ตัว ATmega สามสองแปดตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะเขียนโปรแกรมลงไปนะครับ ก็ราคาก็แพงกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ว่าการทำงานของเขานี่จะขึ้นรบกวนน้อยหน่อยกว่ากว่าบอร์ดตัวนี้ แล้วก็ขานะครับ ก็จะดูทนทานกว่านะครับ ในระยะยาวนี่ก็จะไม่เป็นสนิมเป็นอะไรนะครับ ที่จะเกิดออกไซด์ขึ้น อันดับที่สองนะครับก็คือภาคไดนะครับ เดิมนะครับตัวนี้เนี่ยเราจะได้โดยตรงเลยนะครับ ผ่าน match pair คู่นี้คือ บี ดี หนึ่งสามเก้า บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์นี่ครับสองซีกนะครับสองซีกนะครับ มาได้ได้ MOSFET นะครับ ก็คือได้ MOSFET ตัวนี้สองตัวนี้นะครับได้ MOSFET สองตัวนี้ ทีนี้มันจะเกิดอันตรายขึ้นกับไมโครโปรเซสเซอร์นะครับ ตัวนี้เราก็มาใช้หันมาใช้ opto นะครับ opto ก็ พี ซี แปดหนึ่งเจ็ดนะครับ opto คือเป็นการ isolate กัน isolate หมายถึงว่าการการแยกกันสองฝั่งว่า ถ้าเกิดเอาฝั่งนี้พังมานะครับ ฝั่งนี้พังมาไมโครโปรเซสเซอร์ไม่เสียนะครับ แล้วก็ซ่อมอะไรแค่ทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้ อันดับต่อไปก็คือการปรับโวลต์นะครับ ปรับโวลต์อันนี้จะเป็น feedback feedback เข้ามานะครับสองร้อยยี่สิบ ตรงนี้นะครับ สายตรงนี้สายตรงนี้ feedback เข้ามาเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขดออก สองร้อยยี่สิบ นะครับ ขดออก สองร้อยยี่สิบ ก็จะ feedback เข้ามาแล้วก็จะปรับโวลต์ได้นะครับ ปรับโวลต์ขึ้นลงได้นะครับ อันดับต่อไปก็จะเป็นพัดลมนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับ ก็เราจะใช้ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์ตัวนี้ การเสียบพัดลม สายดำเห็นไหมครับ สายดำสายดำเราก็จะเสียบด้านนี้นะครับ ครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สายดำเสียบด้านนี้ พัดลม อันดับต่อไปก็คือ เมื่อหม้อแปลงออกมาแล้วนะครับขึ้นเขาจะไม่เรียบนะครับ ก็จะต้องมี C filter เป็นแบบ Mylar นะครับ เป็นแบบ Mylar ไม่มีขั้วนะครับ อันนี้ค่าหนึ่ง หนึ่งไมโครสี่ร้อยโวลต์นะครับ หรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับโวลต์ให้โวลต์มากกว่านี้นะครับ ก็ต่อคร่อมหม้อแปลงเลยนะครับ ต่อคร่อมหม้อแปลงตรงนี้นะครับนี่ครับ ต่อคร่อมหม้อแปลงตรงนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะกรองความถี่นะครับ ให้ให้ความถี่เกิดเป็นความถี่ pure sine ขึ้นมานะครับ แล้วการเตือนมีอะไรบ้างนะครับ การป้องกันการ protect ต่างๆ ก็จะมีหนึ่งนะครับ short circuit นะครับ output ช็อตกันนะครับช็อตกันปุ๊บตัว ไมโครโปรเซสเซอร์นี้ก็จะหยุดการทำงานนะครับสอง low voltage หมายความว่า low bat นะครับ low bat low battery อ่าไมโครโปรเซสเซอร์ตัวนี้ก็จะหยุดการทำงาน แล้วก็การเตือนมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อเปิดนะครับจะมีสัญญาณเตือนปี๊บหนึ่งครั้งแล้วก็พัดลมนะครับพัดลมหมุน นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้า over temperature นี่ก็จะมีการเตือนปี๊บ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  ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดู ตัวนี้ก็จะเป็น เราเอามา test นะครับ volume ตัวนี้นะครับ เรามา test ไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อที่จะ test temperature ของ เอ็น ที ซี ตัวนี้นะครับ ซึ่งปกติเขาก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะติดตรงนี้ติดอยู่กับ sink ของ อตัว ซี พี ยู นะครับ ติดติดไม่ใช่ติดกับ sink ของ ตัว MOSFET นะครับ เห็นไหมครับ MOSFET นะครับ MOSFET แล้วก็จะติดอยู่กับ sink แผ่นระบายความร้อน ซึ่งรุ่นก่อนๆไม่มีนะครับ อันดับต่อไปนะครับ ก็มาแนะนำซะเลยนะครับ หลังจากที่ได้เครื่องต้นแบบแล้วนะครับ ช่างโหน่งก็ ออกแบบแผ่นปริ้นนะครับสำหรับ ห้าพัน วัตต์นะครับ ห้าพัน วัตต์ถึง แปดพัน วัตต์ แล้วแต่ท่านจะ หา power MOSFET มาใส่ได้นะครับ นะครับ แบบปริ้นก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้ขายเฉพาะปริ้นนี่ก็ขายนะครับนะครับ ไม่มี MOSFET ท่านจะซื้อไป ประกอบเองก็ได้นะครับ ก็ save ราคาลงหรือจะซื้อชุดสำเร็จเลยก็ได้นะครับ ชุดสำเร็จเลยก็ได้ แล้วก็จะมีแผ่นปริ้นนี่ชุดนี้นะครับ ที่อุปกรณ์ลงครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีคู่มือการใช้งานนะครับ คู่มือการติดตั้งนะครับ ก็เข้าไปดูในหน้าเว็บอันนี้ลายปริ้นที่เราออกแบบมานะครับ เราก็จะให้ไปด้วยนะครับ หรือจะซื้อชุดสำเร็จเลยที่มี MOSFET เรียบร้อย มี heatsink เรียบร้อย ไปพร้อมใช้งานเลยก็ได้นะครับ ส่วนตัวนี้มีอะไรบ้างก็เข้าไปดูในเว็บนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เราสามารถที่จะแก้ไขซอฟต์แวร์ในนี้ได้นะครับ แก้ไขซอฟต์แวร์ในนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น feedback ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพัดลมนะครับ เสียบพัดลม อันนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี บอกสถานะนะครับ สถานะต่างๆ อันนี้ก็จะเป็น buzzer ครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับ เราจะป้อนไฟเข้าไปนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ป้อนไฟเข้าไป ตอนนี้เราจะใช้ไฟแค่ สิบสอง โวลต์ก่อนนะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ครับ ครับ เมื่อป้อนไฟเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นว่าบนบอร์ดเนี้ย มีไฟติดอยู่นะครับ แต่ display อะไรก็ยังไม่ติดนะครับ ตอนนี้เรากดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์เปิดนะครับ push นะครับ push on นะครับ พัดลมก็จะหมุนหนึ่งครั้งนะครับ พัดลมก็จะหมุนหนึ่งครั้ง รูปคลื่นก็จะออกมาเป็นคลื่นทรายแล้วครับ ครับ อันนี้นะครับเราไม่ได้ส่งเข้าประกวดนะครับ ไม่ได้ส่งเข้าชิงรางวัลนะครับ ว่าแต่ขอให้พัดลมนะครับ มันเงียบมันคาง ให้มันน้อยกว่า modify นะครับนะครับ รูปคลื่นทรายนี่มันไม่จำเป็นต้องสวยตามเทคโนเทคนิคอะไรมากมายนะครับ ช่างบ้านนอกทำได้แค่นี้ก็ถือว่าหรูแล้วนะครับ อ่าเราลองปิดดูนะครับ อันนี้ก็กดค้างไว้หน่อยนะครับ ปิดนะครับ เราเปิดใหม่ครับ จะสังเกตว่าจะมีเสียงปี๊บหนึ่งครั้งนะครับ เสียงปี๊บหนึ่งครั้งแล้วก็พัดลมนี่ครับ ก็จะหมุนนะครับ self test ครับ ครับส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวปรับโวลต์นะครับ ปรับโวลต์อ่าเป็นโวลต์ feedback เข้ามานะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราลองมาปรับลดลงดูนะครับ ครับ การสั่งงานด้วยไมโครโปรเซสเซอร์วันนั้นการตอบสนองก็จะช้าหน่อยนะครับ ครับ ก็ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ปรับไว้ครับ อันดับต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ รูปคลื่นทรายออกนะครับ ซึ่งคลื่นทรายนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับ อาจจะสวยหรือไม่สวย แต่ว่าที่แน่ๆนะพัดลมเสียงคางน้อยลงนะครับ เสียงคางน้อยลงแล้วก็การทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้า เช่นมอตงมอเตอร์อะไรก็จะดีขึ้นนะครับ อันนี้เราไม่ได้ทำประกวดทำเอาโล่เอารางวัลอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าจาก modify sine wave เนี่ย โดยใช้หม้อแปลงแบบ center tap เนี่ยนะครับหม้อแปลงแบบ center tap ทำไมต้องใช้ center tap นะครับ ก็เข้าไปอ่านดูในเว็บเพราะว่ามันจะให้กำลังได้สูงกว่า แล้วก็ใช้ MOSFET นะครับ แค่ซีกเดียวนะครับ ซีกเดียว ใช้ MOSFET ซีกบนซีกล่างนะครับ ที่คอยปิดเปิดหม้อแปลงให้เป็นกระแสสลับออกมานะครับ แล้วก็เป็นคลื่นทรายออกมานะครับ ทีนี้เรามาลองดู temperature นะครับ อุณหภูมิ ซึ่งปกติตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะไปติดอยู่ sink นะครับ ติดอยู่ sink แล้วก็เป็นการตรวจสอบอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวเราลองจะปรับอุณหภูมิดูโดยเราหลอกไมโครโปรเซสเซอร์ตัวนี้นะครับนะครับ พัดลมได้นะครับ เมื่อเมื่อความร้อนนะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับ ที่ตัวนี้ตรวจสอบ พัดลมก็จะทำงานนะครับ เมื่อพัดลมเป่าเย็นแล้วก็หยุดทำงานครับ ครับเมื่อความร้อนได้นะครับ พัดลมก็จะทำงานนะครับ แต่ถ้าว่า heat sink นะครับ ร้อนเกินไปตัวตัวตรวจสอบตรวจจับตัวนี้นะครับตรวจจับร้อนเกินไปก็จะให้บีบส่งสัญญาณนะครับ เพราะเพราะบางทีพัดลมเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ ร้อนเกินไป เพราะนั้นเครื่องทำงานก็จะเป็น overheat นะครับ นะครับ ก็จะมีเสียงเตือนนะครับ เพราะนั้นผิดปกติแล้วเราก็ต้องอแก้ไขนะครับ ตัวนี้เราจะปล่อยให้เครื่องร้อนเกินไปอาจจะพังก็ได้นะครับ เมื่อเมื่อเครื่องเย็นลงแล้วนะครับ ก็ เขาก็ดับนะครับ ต่อไปฟังก์ชันต่อไปนะครับ ก็เป็นการ short circuit นะครับเราก็จะช็อต output นะครับ output ของหม้อแปลงนะครับ ซึ่งจะเป็นขด สองร้อยยี่สิบ นะครับ output ของหม้อแปลงซึ่งจะเป็นขด สองร้อยยี่สิบ ตรงนี้นะครับ ขดที่ออก output นะครับ เราก็จะทำการช็อตกัน เราจะดูว่าการ protection นะครับ ของ ซี พี ยู เนี่ย การ protection ของ microprocessor ตัวนี้เนี่ย เขาจะทำงานได้จริงไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น MOSFET ที่ทดลองนะครับ อันเป็นเครื่องต้นแบบนะครับ เครื่องต้นแบบ เพราะนั้นเครื่องที่ทำเสร็จแล้วก็ผลิตขายก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นบอร์ดตัวนี้ครับ สนใจก็เข้าไปดูในเว็บ Solar Wato ของช่างโหน่งนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าพัฒนามาถึง จุดที่เยี่ยมยอดแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีแล้วระบบป้องกันก็มากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการช็อตกันครับ <coughs> ทำการเปิดนะครับ จะมีเสียงปี๊บแล้วพัดลมทำงานนะครับ ครับ พัดลมทำงาน soft start นะครับ การช็อตนะครับ หม้อแปลงนะครับ อินเวอร์เตอร์เนี่ย ปกติทั่วไปนะครับ เขาไม่ค่อย test ช็อตกันหรอกนะครับ ถ้าช็อตแล้วก็คือ MOSFET อาจระเบิดก็ได้นะครับ ครับ เพราะว่าจะมีความไวความช้าอะไรของการหน่วงเวลานะครับ ของไมโครโปรเซสเซอร์ของคำสั่งของ ไอ ซี อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่เราทดลองดูว่าคือพังก็พังนะครับ ไม่พังก็ใช้งานต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาช็อตนะครับ เอาสายไฟนี่ช็อต output เลยนะครับ จิ้มไปข้างหนึ่งนะครับ ดูนะครับ นะครับช็อตแล้วครับ ไฟกระพริบนะครับ indicator กระพริบนะครับ เพราะนั้นการ protect ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เปิดใหม่ครับ นะครับ เครื่องก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับ เครื่องทำงานเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นเราก็มาใช้ Opto นะครับ พี ซี แปดหนึ่งเจ็ด นี่ความจริงใช้ ที แอล พี สองห้าศูนย์ ก็ได้นะครับ แต่เราจะลด cost ค่าใช้จ่ายลงมา แล้วก็ ที แอล พี สองห้าศูนย์ นี่จะมี ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าการไดของเขาเนี่ย จะมีขีดจำกัดนะครับ มีขีดจำกัด ถ้าเกิดเราเราทำสัก แปดพัน วัตต์หมื่นวัตต์เนี่ย ตัวไดเนี่ย เราจะไม่สามารถที่จะทำเป็นตัวใหญ่ได้ แต่ถ้าเราทำเป็นสักหมื่นวัตต์นะครับ อ่าสัก สิบ เค เนี่ยเราอาจจะใช้การไดเนี่ยเป็นด้วยหม้อแปลงนะครับ ด้วยหม้อแปลงอีกทีหนึ่งนะครับ หม้อแปลงอีกตัวหนึ่งมาได MOSFET แล้ว หรือได ไอ จี บี ที แล้วก็มาขับ ไอ จี บี ที แล้วก็ไปเข้าหม้อแปลงนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ การช็อต ก็ทำมากก็ได้นะครับทำน้อยก็ได้นะครับ แล้วแต่เดี๋ยวจะว่าช็อตสองครั้งสองครั้งนะครับอลองดูอีกครั้งครับ ครับ เห็นไหมครับ indicator ตัวนี้ แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะกระพริบนะครับ เมื่ออมีไฟ ผิดปกตินะครับ ไม่ว่าจะ low voltage นะครับ low voltage หรือ high voltage นะครับ ไม่มี feedback กลับมาครับ ถ้าไฟตัวนี้เกินนะครับ เกิน สามร้อย โวลต์ ตัวนี้ก็จะตัดไปครับ ครับ ก็เป็นอันว่าถึงเวลาเราจะต้องบอกลา อี จี ศูนย์ศูนย์สองซะแล้วนะครับ แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะครับ หรือใครจะใช้อยู่ก็ได้นะครับ แต่ช่างโหน่งนี่ ยุติการผลิตตัวนี้แล้วหันมาผลิตตัวนี้แล้วก็พัฒนาตัวนี้ต่อนะครับ เพราะว่ายังไงคลื่นทรายที่ออกมานะครับ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ <coughs> ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้อาจจะเป็น การรบกวนที่ที่ตรงไหนก็ไม่ทราบนะครับ อันนี้เราเราก็ไม่ใช่ช่างเทคนิคที่จะต้องไปเรียนรู้เพื่อที่จะเอาปริญญาเพื่อที่จะเอาโล่เอารางวัลอะไรนะครับ เราก็ให้มันออกมาเป็นคลื่นทรายแล้วพัดลมเนี่ยเงียบนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้ามอเตอร์มอเตอร์เนี่ยมีผลเสียน้อยที่สุด นะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ ใช้เตาอบเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ตู้เย็นตู้แช่ตู้อะไรนะครับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับ เพราะว่าเป็นการทำงานแบบ center tap นะครับ center tap นะครับเห็นไหมครับ ใช้ MOSFET สองข้างนะครับ MOSFET อ่าสองข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น MOSFET อยู่สิบตัวนะครับ อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวนี้ถ้าขับสักประมาณร้อยสิบแอมป์นะครับร้อยสิบแอมป์นี่ก็ห้าร้อยแอมป์แล้วนะครับนี่ตัวนี้นะครับ แล้วแต่จะหาได้หรือจะไปขับ ไอ จี บี ที ก็ได้นะครับ เพราะนั้น มันจะง่ายขึ้นนะครับอยู่แล้วก็สั่งพันหม้อแปลงที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะนั้นการทำงานเนี่ยจะจ่ายโหลดได้สูงขึ้นมากขึ้น แล้วรูปคลื่นก็จะออกมาสวยกว่า Modify นะครับ เพราะเป็นแบบทรายนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ ส่วนการใช้อธิบายอีกนิดนึงนะครับ ส่วนการใช้ ของ pure sine นะครับเขาก็จะมีมี low มี high นะครับ low หนึ่ง high หนึ่งอ่า high หนึ่ง low หนึ่งนะครับ high สอง low สองนะครับ ขับออกมานะครับ สร้าง pulse width ออกมาแล้วก็พวก carrier ต่างๆออกมา แล้วก็ใช้หม้อแปลง แบบสองขดนะครับ เพราะนั้นก็ การทำงานเนี่ย จะทำงานหนักนะครับ พวกพวกตัว high เนี่ยจะทำงานหนักกว่า low นะครับ ส่วนมากตัว high นี่จะเสียนะครับ ที่ต้องสวิตช์ปิดเปิดสวิตช์ปิดเปิดไปมา แล้วการป้องกันการ protect อะไรไม่ทันนะครับทำให้ MOSFET ช็อตบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าพังขึ้นมาซ่อมตรงไหนครับ ตรงนี้นะครับเป็น opto ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับเพราะจะไม่พังจะพังตัวไดนะครับ พังตัวไดกับ MOSFET นะครับ แล้วก็พวก R นะครับ พวก R พวกนี้นะครับ การซ่อม <coughs> นะครับเนี่ยไดโอด สี่หนึ่งสี่แปด เนี่ยต้องวัดดูนะครับ ถ้าเกิดมันไหม้ขึ้นมานะครับ ต้องวัดดูนี่ R ร้อยโอห์มเนี่ยครับ ขาดไม่ขาดนะครับ เพราะนั้นก็อยู่ประมาณนี้การซ่อมก็ง่ายนะครับ หรือท่านที่สนใจ ไอ ซี ที่โปรแกรมแล้วนะครับ ก็มีขายนะครับ จะไปออกแบบ เป็นปริ้นของตัวเองก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีขายตั้งหากนะครับ ไอ ซี ATmega สามสองแปด ตัวนี้นะครับ ช่างโหน่งก็มีขาย นะครับ เพราะนั้นก็สนใจก็สั่งซื้อมาได้นะครับ ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็ติดต่อแล้วเข้าไปดูโซล่าวาโตนะครับ เดี๋ยวก็จะช็อตให้ดูอีกรอบเพื่อเป็นการปิดท้ายครับ ครับ ติดตามช่างโหน่งนะครับ ขอบคุณครับ